เราก็ใส่สายเดี่ยวเลย สีผิวแบบมันเห็นได้ชัดเลยว่ามัน แพ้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 รู้สึกแย่มาก สวัสดีค่ะ พีมค่ะ วันนี้ก็จะมาทำ Q-Switch ที่หลังค่ะ ค่ะ ก็หลังไม่ค่อยเรียบเนียนนะคะ มีสิวบ้างแล้วก็สีผิวดูไม่สม่ำเสมอด้วยค่ะ ก็คือปกติพีมจะเป็นคนชอบใส่สายเดี่ยวนะคะ หรือว่าแต่งตัวแบบโชว์หลังอยู่แล้วด้วย แล้วทีนี้พอมันมีสิวบวกกับสีผิวไม่สม่ำเสมอ ก็รู้สึกขาดความมั่นใจ
ขาดความมั่นใจ
ค่ะ ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเราไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่สายเดี่ยวเลย อีกวันหนึ่งกลับบ้านเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นใส่เป็นเกาะอกแทน แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยสีผิวแบบมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เหมือนน่าจะแพ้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 ด้วยค่ะ ก็มีสิวขึ้นเลย รู้สึกแย่มาก คือระหว่างทำตอนแรกตื่นเต้นก่อนเลยนะว่าจะเจ็บไหม แต่ว่าพอความรู้สึกมันเหมือนแบบเหมือนมีหนังยางแบบดีดติ๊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 ดหน่อยๆค่ะ มันไม่ได้เจ็บมาก พอหลังจากทำเรียบร้อยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้น เวลาถ้าจะใส่สายเดี่ยวหรือว่าเสื้อแบบคล้องคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกมั่นใจ เราสามารถจะมีช้อยในการเลือกเสื้อผ้าที่มากขึ้น จะสายเดี่ยว จะคล้องคอ จะเกาะอก จะโชว์แผ่นหลังขนาดไหนก็มั่นใจค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ยังขาดความมั่นใจในเรื่องที่สิวมันเกิดขึ้นที่หลัง มีจุดด่างๆ สีผิวไม่เรียบเนียน ก็สามารถมาทำ Q-Switch ที่ Haneulclinic ได้นะคะ นี่เลย